สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศค่ะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับของห้องเช่าด้วยนะคะ เป็นยังไงลองมาฟังกันค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณโจ้โทรมาเล่าที่รายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็คเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมา คือในตอนนั้นบริษัทของคุณโจ้เขาได้สัมปทานขนสินค้าไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วทีนี้มันเป็นงานใหญ่มาก คุณโจ้เขาก็เลยได้มีการรับหน้าที่ไปดูที่ที่จังหวัดหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำออฟฟิศแล้วก็เก็บเป็นโกดังสินค้า พอประมาณต้นเดือนก็มีการติดต่อซื้อที่ได้จากคุณลุงคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงประสานเป็นนามสมมุตินะคะ หลังจากมีการติดต่อซื้อที่เรียบร้อย คุณโจ้ก็ได้ถามคุณลุงว่า คุณลุงครับ พอจะมีออฟฟิศให้ผมเช่าไหมครับ ช่วงระหว่างที่ผมกำลังก่อสร้างโกดัง ช่วยหาให้ผมหน่อยครับ คุณลุงก็เลยบอกว่า อ๋อ คุณโจ้ว่างไหมล่ะ พอดีว่าผมมีตึกนะ มันไม่ห่างจากที่นี่มากหรอก ห่างกันแค่ สองถึงสาม กิโลเมตรเอง คุณโจ้จะได้เดินทางสะดวก แล้วก็จะได้เข้ามาดูไซต์งานได้ด้วย คุณโจ้ก็ตกลงไปดูนะคะ พอไปดูปรากฏว่ามันคือหอพักค่ะ ลักษณะของตึกมองภายนอกมันจะเป็นรูปตัว L มีสี่ชั้น ดูๆแล้วตึกนี้เนี่ยน่าจะอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี ด้านหน้าตึกเป็นลานคอนกรีต มีหลังคาไว้จอดรถสองฝั่ง แล้วก็ด้านในสุดของลานจอดรถนะคะ จะมีต้นก้ามปู ซึ่งมันใหญ่มากๆ ถ้ามองเข้าไปมันก็น่ากลัวพอสมควรเลยค่ะ หลังจากที่เปิดประตูเข้าไปในตึกนะคะ ก็จะเจอกับทางขึ้นตรงกับทางเข้าออกหอค่ะ จะเป็นบันได แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าห้อง คุณลุงก็เลยพาคุณโจ้มาดูที่ห้องห้องหนึ่ง มันเป็นสามห้องทำประตูทะลุกัน คุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนลูกสาวของลุงเนี่ยเขาเอาไว้เปิดร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้ว คุณโจ้ก็มองมองดูนะคะ มันก็เหมาะที่จะทำออฟฟิศอยู่เหมือนกัน ก็เลยถามราคา ลุงบอกว่าถ้าจะเช่าอ่ะ เขาคิดสามห้อง หกพัน ซึ่งมันถูกมากๆ คุณโจ้ก็เลยตัดสินใจเอาเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าผมขอเช่าห้องพักไว้ห้องนึงนะครับ ชั้นบนก็ได้ ผมจะเอาไว้พักผ่อน หลังจากที่คุยกันเสร็จนะคะ ก็มีการจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วก็คุณโจ้กำลังจะกลับ ตอนที่กำลังเดินมาที่รถ ก็เจอน้องผู้ชายสองคนค่ะ เดินลงมาจากตึก แล้วก็เข้ามาทักคุณโจ้ว่า พี่มาเช่าตึกใหม่หรอ และน้องอีกคนก็บอกว่า ที่นี่อ่ะมีแต่คนทำงานกลางคืน มันก็เลยจะเงียบๆ ถ้าพี่ว่างๆไม่มีอะไรทำอ่ะ ไปกินข้าวร้านผมได้นะ ผมทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอยู่แถวนี้แหละ คุณโจ้ก็รับคำนะคะ แล้วก็คุยกันแป๊บหนึ่ง สักพักหนึ่งเขาก็ขอตัวกลับค่ะ หลังจากนั้นวันที่สิบแปด คุณโจ้มีความจำเป็นต้องกลับมาดูงานที่จังหวัดนี้อีกทีหนึ่ง ก็เลยได้กลับมาพักผ่อนห้องที่เช่าไว้นะคะ พอมาถึงอ่ะ คือตึกมันมืดมากๆ มีไฟเปิดแค่ที่ลานจอดรถแค่สองดวงค่ะ ตอนนั้นเขาก็ตกใจนะว่าทำไมตึกมันมืดแบบนี้วะ แต่ก็เออ ไม่ได้อยากคิดอะไรมาก ก็เลยเดินเข้าตึกไป พอเดินเข้าตึกเจอน้องผู้หญิงคนนึงกำลังหิ้วตะกร้าผ้าขึ้นไปบนตึกนะคะ น้องเขาก็หันมาบอกคุณโจ้ว่า พี่คะ รบกวนช่วยถือตะกร้าผ้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่ามันเปลี่ยวหนูกลัว คุณโจ้เขาก็เลยช่วยน้องถือตะกร้าขึ้นไปนะคะ ตอนที่เดินขึ้นไปก็ได้คุยกัน น้องคนนี้เขาเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่จังหวัดนี้ค่ะ แล้วน้องก็พูดว่า ที่นี่อ่ะมันจะเงียบๆหน่อยนะคะพี่ แต่ว่าอยู่สบายไม่ได้มีอะไรหรอก คุณโจ้เขาก็พยักหน้ารับนะคะ แล้วก็ขึ้นไปส่งน้องที่ห้อง แล้วก็ลงมาที่ห้องของตัวเอง ลักษณะภายในห้องค่ะ ก็จะเหมือนกับโรงแรมหน่อยๆ มีเฟอร์นิเจอร์ครบ มีตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆ แต่ว่าติดตรงที่ระเบียงอ่ะ มันจะมีกระจกบานใหญ่เลยนะ แต่ว่าประตูกระจกมันเปิดไม่ได้ เขาทำสายล็อกตัวอยู่เอาไว้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าล็อกไว้ทำไมคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณโจ้เขาเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวันอ่ะ เขาก็เลยอยากอาบน้ำพักผ่อน ตอนนอนมันก็รู้สึกว่ามันแปลกที่อ่ะ นอนไม่ค่อยหลับ แล้วข้างนอกในคืนนั้นฝนก็ตกแรงมากๆ เขาก็เลยนอนเล่นโทรศัพท์ค่ะ เล่นไปไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ สักพักหนึ่งก็มีเสียงดังโครม ตกลงมาใส่ที่หลังคาจอดรถ ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร แต่คุณโจ้ก็คิดแค่ว่ามันน่าจะเป็นของแหละ หรือว่าต้นไม้หรือเปล่า เพราะว่าที่ลานจอดรถอะ มันจะมีต้นก้ามปูต้นใหญ่มากๆค่ะต้นหนึ่ง จังหวะที่กำลังคิดอยู่นะคะว่าไอเสียงที่ตกลงมามันคืออะไร ตอนนั้นน่ะ คุณโจ้รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเปิดประตูห้องน้ำออกมา คือถ้าเกิดว่าในห้องอะเปิดแอร์อยู่ แล้วเวลามีคนเปิดประตูห้องน้ำออกมา มันจะมีอากาศร้อนๆนิดนึงอะ แล้วอุออกมาใช่ไหมคะ คุณโจ้ก็เลยคิดว่า เออ กลิ่นเหมือนยาสระผมคล้ายๆของเมียเราเลยว่ะ และด้วยความเคยชินค่ะ คุณโจ้กำลังจะลุกขึ้นมาบ่นเมียตัวเอง แต่พอจะลุกขึ้นมานะ ก็เอะใจขึ้นได้ว่า เฮ้ยนี่เราไม่ได้อยู่บ้านนี่หว่า แล้วกลิ่นเนี่ย แล้วห้องน้ำอะ ใครวะ ด้วยความที่สงสัยคุณโจ้ก็เลยค่อยๆเหลือบตามองดูนะคะ แล้วสิ่งที่คุณโจ้เห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งที่โต๊ะเครื่องแป้ง โดยที่เขากำลังขยี้ผมตัวเองอยู่ เหมือนกับว่าเพิ่งสระผมเสร็จ คุณโจ้ก็พยายามเพ่งมองหน้าค่ะว่าใคร และเหมือนเขาก็รู้ตัวนะว่าคุณโจ้มองเขา เขาก็ค่อยๆหันกลับมา แต่ว่าสิ่งที่หันกลับมา เขาหันกลับมาแค่หัวนะคะ ตัวเขาไม่ได้หันมาด้วย และเขาก็ค่อยๆเดินแบบนั้นน่ะมาที่เตียง ภาพมันชัดมากๆ เพราะว่าคุณโจ้เขาเปิดโคมไฟที่ข้างหัวเตียงอยู่ แล้วสักพักหนึ่งอ่ะ ก็มีเสียงดังโครม เสียงมันดังมาจากลานจอดรถอีกทีนึง แต่เสียงนั้นน่ะทำให้คุณโจ้สะดุ้งตื่น ตอนนั้นในห้องเปิดแอร์เย็นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าคุณโจ้เนี่ยเหงื่อออกตัวเต็มเลย ใจนี่เต้นตุบๆๆๆ แล้วก็คิดว่านี่ฝันเหรอวะ เมื่อกี้เราฝันหรือว่ามันเรื่องจริงวะ ทำไมมันเหมือนจริงมากเลยวะ แล้วพอตื่นขึ้นมานะ ไม่เป็นอันนอนเลย โทรหาเมียแล้วก็เล่าให้เมียฟังว่า เออเนี่ย ฉันเจอแบบนี้แบบนี้ ทำยังไงดีวะ เมียก็บอกว่ามานอนแปลกที่อ่ะไหว้เจ้าที่หรือยัง เจ้าที่เขามาทักทายหรือเปล่า แล้วก็บอกอีกว่าตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวให้คุณโจ้ไปใส่บาตรแล้วกัน จะได้สบายใจขึ้น คุณโจ้ก็คุยแป๊บเดียวนะคะ แต่ก็นอนไม่หลับก็เลยลงมาจากห้อง ตอนที่ลงมาเจอน้องผู้ชายที่เขาเจอวันแรกสองคน เขาก็เลยถามน้องว่า น้องที่นี่มีศาลพระภูมิไหม พี่อยากไปไหว้ น้องสองคนเขาก็แซวค่ะ โอ๊ย พี่จะไหว้ทำไม เอาเหล้ามาไหว้พวกผมนี่ เสียดาย แล้วน้องเขาก็ขำกันค่ะ คุณโจ้ก็เลยคิดว่าแบบน้องสองคนนี้อะไรวะ แต่ก็ไม่อยากคิดมากนะคะ ก็เลยเดินออกไป ทีนี้เช้าวันนั้นคุณโจ้ทำงานที่ไซต์งานทั้งวัน กลับมาหอพักเกือบทุ่มหนึ่ง ก็เจอน้องสองคนที่เจอตอนเช้ามันก็บอกว่า พี่ว่างๆอ่ะ มากินเหล้าห้องผมกันนะพี่ ผมอยู่ห้องสามศูนย์เจ็ด เดี๋ยวพวกผมนะจะทำอาหารอีสานแซ่บๆ แล้วก็พี่อ่ะเอาเหล้าที่พี่จะไปไหว้เจ้าที่อ่ะมาไหว้พวกผมนะ คุณโจ้เขาก็เออเออเออรับคำส่งๆไปนะคะ ไม่ได้อยากจะคุยอะไรมาก แล้วเขาก็ออกมากินข้าวกับผู้รับเหมา กลับมาห้องอีกทีหนึ่งอ่ะ ประมาณสามทุ่ม ตอนที่เดินเข้าตึกก็เจอน้องผู้หญิงที่เขาช่วยยกผ้าเมื่อวานอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้น้องเขาลงมากรอกน้ำค่ะ คุณโจ้ก็เลยเข้าไปคุยแล้วก็อาสาช่วยยกน้ำขึ้นไปให้ ตอนที่คุยกันคุณโจ้ก็ได้ถามว่า ทำไมคนมาอยู่ที่เนี่ยน้อยจัง ตั้งแต่พี่มาอยู่ที่เนี่ย พี่เจอเรา แล้วก็น้องผู้ชายที่เป็นเด็กเสิร์ฟสองคนเอง น้องผู้หญิงเขาก็ทำหน้างงๆนะคะว่า ชั้นสามมีคนอยู่ด้วยเหรอพี่ หนูอยู่มานานแล้วนะ ยังไม่เคยเห็นเลย คุณโจ้เขาก็ อ้าว อะไรวะ หรือว่าพี่จำฉันผิดวะเนี่ย หลังจากที่ส่งน้องเขาเสร็จนะคะ คุณโจ้ก็เดินกลับห้องแล้วก็สงสัยในใจว่าที่นี่มันแปลกๆอ่ะ ตอนที่เขาถึงห้องนะคะ เขาก็อาบน้ำ แล้วก็ด้วยความที่ยังคาใจอะ คุณโจ้แกก็เริ่ม Google หาเลยค่ะ search หาข้อมูลเลย แล้วก็ไปเจอเพจ Facebook ของหอนะคะ ในเพจเนี่ยรีวิวไม่ค่อยจะดี อย่างเช่น อะไรเนี่ย หลอกให้กูเช่าห้องที่มีคนตายไม่ถึงอาทิตย์ บ้าไปแล้ว ไม่อยู่เว้ย หรือบางรีวิวนะคะ ก็อย่างเช่น โอ้โห ชั้นนี้มีผีด้วยเหรอวะ กูไม่อยู่แล้วว่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่ กูไปดีกว่า คุณโจ้ก็ไล่อ่านค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เพจมันนานมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเลย ระหว่างที่กำลังไล่อ่านอยู่นะคะ ทางบริษัทอะก็โทรมาตามงาน คุณโจ้เขาก็เลยดึงสมาธิกลับมาทำงานต่อ พอทำงานไปได้แป๊บหนึ่งอะเขาก็ได้ยินเสียงดังโครม ทีนี้มันดังมากๆเลย ดังแบบได้ยินชัดเลย เพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้หลับ แล้วคืนนี้ไม่มีฝนตกด้วย คุณโจ้เขาก็เลยอยากจะออกไปดูตรงที่ระเบียงกระจกนะคะ แต่ว่าติดตรงที่เขาออกระเบียงไม่ได้ เขาก็เลยไม่ได้เห็นอะไร ก็เลยเออกลับมาทำงานต่อดีกว่า ยังไม่ทันทำงานเลยค่ะ สักพักหนึ่งมันก็มีเสียงดังมาอีกแล้ว โครม คุณโจ้เขาก็เฮ้ย มันเสียงอะไรวะเนี่ย ด้วยความสงสัยเขาก็เลยออกจากห้องแล้วก็ลงไปดูที่ลานจอดรถเลยค่ะ พอไปถึงปรากฏว่าลานจอดรถมันก็ไม่เห็นอะไรนะ แต่ว่าเขาได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนกับร้องไห้โวยวาย เหมือนกับทะเลาะกับแฟนดังมาจากข้างบนค่ะ พอจับต้นทางเสียงได้อะมันดังมาจากชั้นสี่ คุณโจ้เขาก็เลยแหงนหน้าไปมอง แล้วก็เห็นเป็นน้องผู้หญิงอะกำลังคุยโทรศัพท์แล้วก็ร้องไห้โวยวายอยู่ แล้วสักพักหนึ่งน้องเขาก็เหมือนกับก้าวขาคร่อมกับแนวระเบียงนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะกระโดดลงมา คุณโจ้เขาก็ตะโกนว่า เฮ้ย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 น้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งน้องจะทำอะไร แล้วคุณโจ้เห็นท่าไม่ดีค่ะ ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสี่ พอไปถึงหน้าห้องก็ถีบประตูเข้าไปค่ะ แล้วเห็นว่าน้องเขานั่งอยู่ที่ขอบระเบียงแล้ว เขาก็หันมามองคุณโจ้แป๊บหนึ่ง และประโยคสุดท้ายที่คุณโจ้ได้ยินก็คือ ถ้ากูตายไปอ่ะ มึงคงจะดีใจมากใช่ไหม แล้วน้องเขาก็ร่วงไปเลยค่ะ คุณโจ้ก็รีบวิ่งไปที่ระเบียงนะคะ เพื่อที่จะดูน้องเขา แต่ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย คุณโจ้เขาก็งงค่ะ ก็เลยรีบวิ่งลงมาข้างล่างอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะดูน้องเขา แต่มันไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ ไม่มีแม้กระทั่งร่างของน้องเขาเลยค่ะ เท่านั้นแหละ คุณโจ้หน้าชา ขนหัวลุกวาบ ก็เลยกลับไปดูที่ห้องน้องเขาอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจ รอบนี้ที่กลับไปดูนะ เขาใช้ไฟฉายจากมือถือส่องเข้าไปด้วย และทำให้เห็นว่าห้องนี้เนี่ย มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นเลยค่ะ ในห้องมีแต่ฝุ่น จากหน้าประตูจนถึงระเบียงเนี่ย มันมีแต่รอยเท้าที่คุณโจ้วิ่งมาในตอนแรก แล้วคุณโจ้ก็มองไปที่หน้าประตู เห็นว่าหน้าประตูอ่ะมีกระทงห่อข้าวเล็กๆวางอยู่ด้วย แล้วก็มีแก้วก้านธูปเก่าๆ ซึ่งก้านธูปอะค่ะมันก็มีผงธูปกระจายเต็มห้องเลย และตรงแถวๆประตูหน้าห้องน้ำอะมันมีตะกร้าที่ใส่ขวดน้ำที่คุณโจ้ยกขึ้นมาให้วางอยู่นะคะ คุณโจ้เห็นแบบนั้นนะขนหัวลุกแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไปอะยังไม่ทันได้ปิดประตูนะคะ มีเสียงประตูปิดตามหลังดังปังเลยค่ะ พอถึงห้องนะคุณโจ้ก็รีบโทรหาแฟนเลย แต่ทีนี้ไม่มีใครรับ แล้วมันก็มีเสียงตามมาอีกนะคะ เป็นเสียงดังโครม ซึ่งคราวนี้คุณโจ้รู้แล้วว่ามันเป็นเสียงอะไร มันไม่ใช่เสียงต้นไม้ล้มแน่ๆ แต่มันเป็นเสียงคนกระโดดลงมาค่ะ แล้วก็กระโดดซ้ำๆด้วย แต่เรื่องความซวยอะยังไม่จบแค่นั้นนะ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด จังหวะที่คุณโจ้ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกระโดดนะคะ ดังโครม จังหวะเดียวกันเลยอะก็มีคนออกมาจากห้องน้ำในห้องของคุณโจ้เองด้วย ด้วยความสงสัยนะ คุณโจ้ที่กำลังนอนคุมโปงอยู่ด้วยความกลัว ค่อยๆแหวกชายผ้าห่มมองว่ามันมีอะไรอยู่ในห้องเรา พอแหวกชายผ้าห่มมองนะคะ เห็นว่าบริเวณตู้เสื้อ จู่ๆมันมีหน้าผู้หญิงอะกระโดดเข้ามาที่ช่องที่คุณโจ้ส่องอยู่ และผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตาดำทั้งตาไม่มีตาขาวเลยนะคะ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ค่อยๆยิ้ม แล้วก็ตะโกนว่าออกไป คุณโจ้นะ ก็ตัวสั่นแต่ด้วยความกลัว เขาก็เลยตะโกนด่ากับผีไปว่า เป็นผีก็อยู่ส่วนผีสิวะ จะมาหลอกทำไม ตอนที่เขาตะโกนด่าอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงกระแทกดังปังนะคะ ข้างตู้เสื้อผ้า คุณโจ้ก็เลยรีบกระโดดไปที่หน้าห้องทันที แล้วก็กระชากประตูสุดแรงเกิด แล้วก็รีบออกจากห้องน่ะไม่คิดชีวิตเลยค่ะ วิ่งออกมานานแค่ไหนไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้อ่ะ ไปเจอโกดังโกดังหนึ่ง แล้วก็มีพี่รปภอ่ะเขาเฝ้าอยู่ พี่รปภเขาก็แตกตื่นเข้ามาช่วยว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้อง ไปวิ่งหนีอะไรมา วิ่งมาจากไหนเนี่ย คุณโจ้เขาก็หยุดวิ่ง แล้วเขาก็สงบสติอารมณ์ แล้วก็เริ่มเล่าให้พี่รปภฟังค่ะ พอฟังจบ รปภก็บอกว่า ไอหอพักที่อยู่ท้ายซอยเจ็ดน่ะเหรอ ไปนอนได้ยังไง มันร้างมาสองสามปีแล้ว ไม่มีใครอยู่หรอก ผีดุจะตาย คุณโจ้ก็ถามค่ะว่า พี่ มันเป็นไปได้ยังไง ก็เจ้าของตึกเขาให้ผมเช่า พี่รปภแกก็ตอบนะคะว่า ก็เคยเช่าได้นั่นแหละ แต่เช่าแล้วคนเขาก็อยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าที่นี่อ่ะมันเฮี้ยน คุยกันไปคุยกันมานะคะ คุณโจ้เขาก็เลยนั่งอยู่กับพี่รปภจนเช้า พอเช้าเนี่ย พี่เขาก็ใจดี ขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งคุณโจ้ที่ไซต์งานค่ะ ทีนี้ในวันนั้นเลยอ่ะ คุณโจ้เขาก็เลยเกณฑ์ลูกน้องทุกคนน่ะ ประมาณสิบกว่าคนไปช่วยเก็บของที่ห้อง โดยที่คุณโจ้เขาไม่ขึ้นไปนะคะ รออยู่ข้างล่างแล้วก็ให้ลูกน้องอ่ะขึ้นไปกันหมดเลยสิบกว่าคน แล้วทีนี้เนี่ยคุณโจ้ก็บอกว่า พี่อ่ะคุ้นๆว่าห้องสามศูนย์เจ็ดอ่ะ มันมีคนอยู่นะ พวกเองลองไปเคาะห้องให้พี่หน่อยสิ ลูกน้องก็รับคำค่ะ แล้วสักพักหนึ่งลูกน้องก็วิ่งหน้าตั้งลงมาเลย แล้วก็บอกว่าพี่ผมเปิดประตูไปที่ห้องนั้นนะ มันไม่มีคนนะ แล้วในห้องอ่ะ มันมีเครื่องเซ่นเก่าๆวางอยู่ แต่มันไม่มีคนเลย ห้องโล่งๆ ฝุ่นหนาเตอะ คุณโจ้ก็เลยแบบ อะไรวะเนี่ยตึกนี้ ที่หอนี้มันอะไรกันวะเนี่ย หลังจากเก็บของเสร็จนะคะ แกก็รีบพาคนงานกลับไปที่ไซต์งานเลยค่ะ พอมาถึงไซต์งาน แกก็ติดต่อหาคุณลุงประสานเจ้าของตึกว่า ผมไม่เช่าแล้วนะ เมื่อคืนผมเจออะไรมาบ้าง คุณรู้ไหม ทำไมทำกับผมแบบนี้ ถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะ ลูกเมียผมจะอยู่ยังไง แล้วหลังจากนั้นคุณโจ้แกก็ด่ายับเลยค่ะ แล้วแกก็บอกว่าให้แกเล่ามาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ลุงแกก็ปฏิเสธนะคะ แต่ก็พูดว่า ผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ คิดว่าคุณโจ้น่าจะอยู่ได้นะ เหตุผลที่ลุงแกคิดว่าแกน่าจะอยู่ได้นะคะ ก็คือคุณโจ้อะเขาไปติดต่อขอซื้อที่จากแก ซึ่งที่ตรงเนี้ยแกประกาศขายมานานแล้ว ตั้งแต่รุ่นพ่อแก จนรุ่นแก จนแกปาเข้าไปถึง ห้าสิบหกสิบ แล้วเพิ่งจะขายได้ มาขายได้ตอนคุณโจ้มาซื้อนี่แหละค่ะ แกก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าที่ทำให้คุณโจ้อะมาซื้อที่แห่งนี้ แล้วก็น่าจะอยู่ตึกนั้นได้ไม่มีอะไร หลังจากวันนั้นนะคะ เหตุการณ์ก็ผ่านไปโดยที่คุณโจ้เขายังไม่รู้ความจริง มีอยู่วันหนึ่งคุณโจ้เขาได้บังเอิญแวะไปเจอกับพี่รปภสองคนที่ช่วยเหลือแกในคืนนั้นค่ะ พี่รปภแกก็เรียกว่า เออน้อง มานี่มานี่เลย เนี่ย มีพี่รปภคนนึงนะ เขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วเขาเข้ากะอยู่พอดี คุณโจ้ก็เลยเข้าไปค่ะ แล้วก็เล่าให้พี่เขาฟังว่า ตึกนี้อ่ะในคืนนั้นเขาเจออะไร พี่รปภที่อยู่เก่าแก่นะคะ เขาก็เลยเล่าว่า ตึกนี้อ่ะคนงานตายกัน สามสี่ คนนะ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แล้วไอ้ผู้ชายสองคนที่มันเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ มันก็เช่าอยู่ที่นั่นแหละ แต่ด้วยความที่มันเป็นวัยรุ่น ทำงานกลางคืนกินเหล้าแล้วก็เสพยา มีการใช้สารเกินขนาด ทำให้เสียชีวิตในห้องทั้งคู่ กว่าจะเจอศพอะ แม่บ้านก็เห็นหนอนออกมาจากห้องแล้ว ส่วนห้องชั้นสี่อะ อย่างที่คุณโจ้เห็นเลยค่ะ ก็คือน้องผู้หญิงคนนึง เขาทะเลาะกับแฟนที่เป็นทอม เลยคิดสั้น มีการกระโดดลงมา แล้วหลังจากนั้นนะคะ อีกประมาณ สองสาม เดือน ไม่รู้ว่าแฟนเขาที่เป็นทอมนะ คิดยังไง กลับมาเช่าห้องนี้ แล้วก็ผูกคอตายในห้องน้ำค่ะ ส่วนห้องที่คุณโจ้อยู่นะ เขาบอกว่าเป็นเหตุที่ทำให้คนในหออะอยู่ไม่ได้เลย ก็คือมีผู้หญิงคนนึงทำงานกะกลางคืนค่ะ เขาลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็คอหักตาย ทีนี้หลังจากจัดการงานศพไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนที่เขากลับมาดึกๆอ่ะ ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนี้อ่ะ เดินไปเดินมาใช้ชีวิตที่นั่นแหละ ทำให้ไม่มีใครอ่ะอยู่ได้เลย เรื่องทั้งหมดนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเรื่องนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ